สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
การถวาย ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรครับเพราะสอนให้ถวายอย่างน้อย10ลด10ชักหนึ่งแน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการถวายชีวิตการถวายตัว นี่คือประการแรกครับการเปรียบเทียบความซื่อสัตย์กับความอธรรมผู้รับใช้ของพระเจ้าจะต้องมีความสัตย์ซื่อซื่อสัตย์ ภาพถัดไปนะครับ แนวคิดเรื่องความรับผิดชอบ ผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ย เราต้องทราบอย่างหนึ่งว่า เมื่อเราเข้าไปเฝ้าพระเจ้าเราต้องถวายรายงาน คำว่าถวายรายงานก็คือการที่ แสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่พระเจ้ามอบหมาย ภาษาอังกฤษนั้นใช้ว่า accountability หรือ accountable ผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นต้อง accountable คือไว้วางใจได้และต้องถวายรายงานได้ต้องรับผิดชอบ ในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับเราต้องแสดงรายงานแจกแจงบัญชี นะครับ account แปลว่าบัญชีใช่ไหมครับบัญน้ำบัญชี accountable ก็คือคนที่ไว้วางใจได้คนที่มีเครดิตคนที่มีความรับผิดชอบ ในฐานะของผู้อารักขา พี่น้องครับ ผู้อารักขาคืออะไร ผู้อารักขานี่ครับคือความหมายของว่า steward เป็นความหมายของคนต้นเรือนเป็นความหมายของ manager ภาพถัดไปเราจะเห็นว่าแนวคิดการอารักขานั้นคือพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของครับพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของ ถ้าถามว่าใครเป็นเจ้าของก็ได้จากคำตอบก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเป็นเจ้าของพันธกิจคำตอบคือองค์พระผู้เป็นเจ้า และเมื่อเราทั้งหลายซึ่งเป็นพันธกรในพันธกิจของพระเจ้าผมมักจะยกตัวอย่างเสมอว่า ขณะที่เรารับใช้พระเจ้าขอให้เรา มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง นะครับมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง สมมุติว่าพระเจ้าอยู่ที่ไม้กางเขนนี้นะครับ พี่น้องมาจากคนละทิศคนละทางนะครับ เวลาที่เรามาพบกับพระเจ้า เราอยู่ตรงจุดนั้นแหละครับที่เราพบกับพระเจ้านะฮะ เวลาที่เราพบกับพระเจ้าเป็นเวลาที่เราเองนั้นได้บังเกิดใหม่ นั่นคือวันแรกเลยที่เรารู้จักกับพระเจ้า หลังจากรู้จักพระเจ้า พระคัมภีร์ได้สอนว่าเรากลายเป็นสาวกทันทีนะครับ เรากลายเป็นสาวกทันทีและเมื่อเรากลายเป็นสาวกทันทีเนี่ย เส้นทางเดินชีวิตของเรา ก็คือเป็นเส้นทางที่มุ่งสู่พระเยซู และสัญลักษณ์ของพระเยซูก็คือไม้กางเขน ผมชอบ landscape ของคริสตจักรที่สองนี่ฮะ คือ ทุกมุมเลยนะฮะมุ่งไปหาไม้กางเขน ใช่ไหมครับไม่ว่าท่านจะอยู่ทางซ้ายของผมก็ดีอยู่ทางขวาก็ดีหรือตรงกลางก็ดีเราเดินมาข้างหน้าเนี่ยเดินมาที่ไม้กางเขน ชีวิตของเราก็สามารถเปรียบเทียบได้กับแลนด์สเคปของคริสตจักรนี้ คือเราเดินทางแห่งชีวิตเข้ามาสู่ ไม้กางเขน พี่น้องครับเรามาจากคนละทิศคนละทางนะครับ ท่านอาจจะมาจากมุมนี้ท่านอาจจะมาจากมุมนี้ถ้าจะมีอุปนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกัน ซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับบางคนก็อยู่ตรงกลาง แต่ถามว่าเมื่อเวลาเราเดินเข้ามาหาไม้กางเขน นะครับคำถามก็คือยิ่งเดิน เราจะยิ่งห่างกันหรือเราจะยิ่งใกล้กันครับ คำตอบคือ ใกล้กันมากขึ้นใช่ไหมครับใกล้กันมากขึ้นถ้าเราเดินมาที่จุดศูนย์กลางนี้ ฉะนั้นพี่น้องครับ มันก็กลายเป็นคำถามที่ถามพวกเราในวันนี้ว่า หลังจากที่เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแล้วเนี่ย เรารับใช้ในคริสตจักรเรารับใช้พันธกิจเราเป็นพันธกรผู้รับใช้เนี่ย เราสนิทกันมากขึ้น เราเดินใกล้กันมากขึ้นชีวิตของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ชีวิตของเราใกล้กันมากขึ้นไหมครับชีวิตของเราเนี่ยรักกันมากขึ้นไหมครับชีวิตของเราเนี่ยผ่อนหนักผ่อนเบาให้อภัยกันมากขึ้นไหม หรือมันอยู่ตรงกันข้ามยิ่งรับใช้นี่ยิ่งขมขื่นแทนที่ยิ่งรับใช้จะยิ่งหวานชื่น เนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำให้เรา หลายหลายคนนะครับท้อแท้ใจ เพราะว่ายิ่งรับใช้ความขัดแย้งยิ่งมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราเองนั้นอาจจะ ไม่ได้เดินเข้ามาหาพระเยซูครับ หรือ เราอาจจะเดิน ผิดทิศ นะครับชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้ใกล้พระเยซูมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ชีวิตของผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยต้องเดินเข้ามาใกล้พระเยซูมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน พี่น้องครับ ต่อไปนี้นะครับเมื่อเรามีความขัดแย้งกัน ให้นึกถึงภาพที่ผมได้เปรียบเทียบในวันนี้ นะครับ เราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะไม่ผิดใจกันและเราจะไม่ท้อใจเพราะอะไรครับเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ย ข้าพเจ้าเองผมเองฉันเองเดินเข้ามาหา พระเยซู เมื่อฉันเดินไปหาพระเยซู อีกฝ่ายจะเดินหรือไม่เดินผมไม่รู้นะฮะ แต่ยังไงผมก็ใกล้คุณมากขึ้น ถ้าท่านจะหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับและผมจะเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนครับแต่เดิมเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนั้นนะท่านยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เมื่อผมเนี่ยเดินเข้ามาหาพระเยซูเนี่ยแน่นอนครับพี่น้องลองวัดระยะดูสิครับผมจะใกล้ กับท่านมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาตัวเอง ถ้าเราเดินใกล้พระเยซูมากขึ้น เราจะเห็นความผิดของตัวเองมากขึ้นเราเห็นถึงความไม่บริสุทธิ์ของตัวเองมากขึ้น และมีคำถามจากสมาชิกถามผมบอกว่าอาจารย์สารภาพบาปจนหมดแล้วไม่รู้จะสารภาพอะไรแล้ว <laughs> นะสารภาพทุกวันทุกวันทุกวันแล้ว ผมก็ดูชีวิตของผมเนี่ยนะครับก็พอสมควรนะ วันๆก็ไม่ค่อยได้ทำบาปเท่าไหร่หรอก พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจนะครับว่า เราไม่ได้ทำบาปของการ ละเมิด แต่เราทำบาปของการละเว้น สิ่งที่ดีเราไม่ได้ทำครับ สิ่งที่พระเจ้าต้องการเราก็ยังทำไม่หมด เพราะฉะนั้น เราไม่เคยหลุดข้อหาความบาปเลยนะฮะ เราทำบาปเสมอบาปแห่งการละเมิด แม้ว่าจะน้อยลงนะฮะแต่บาปแห่งการละเว้นไม่ได้ทำเนี่ยมีเยอะ ละเว้นไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้เป็นพยาน ไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐไม่ได้รับใช้ไม่ได้ถวายตัวเท่าที่ควร และนี่คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาตัวเองพี่น้องครับ เมื่อเวลาเรามีเวลานะครับ ก็คือการนิ่ง การนิ่งสงบ การนิ่งสงบเนี่ย ทำให้เราจิตใจสะอาดครับ เมื่อเราสำนึกบาปในเทศกาลมหาพรตหรือเทศกาลเข้าสู่ธรรมเนี่ยนะครับ จะนำให้เรามีความสะอาด เมื่อเรานิ่งใจของเราจะสะอาดเพราะอะไรครับเพราะเรารับการชำระให้บริสุทธิ์จาก องค์พระเยซูคริสต์จากพระโลหิตของพระเยซูใจเราสะอาด นะครับ ประการที่สองคือใจเราสงบ นะสอเสือนะครับสะอาดสงบ สงบคืออะไรครับเมื่อเรานิ่งกับพระเจ้าเราเข้าสู่การพักสงบกับพระเจ้าเราเข้าสู่การใคร่ครวญภาวนาพระวจนะของพระองค์เราใช้เวลาที่เราไม่ได้กินอาหาร นะครับไม่ได้กินอาหารลองอดดูสิครับสักมื้อหนึ่งต่อวัน นะครับผมเองก็เริ่มอด ปกติแล้วกิน3มื้อใช่ไหมครับเริ่มกินเหลือ2มื้อ เวลาที่เหลือ1ชั่วโมงครับ1ชั่วโมงที่เราไม่ต้องไปหาอาหารนะครับไม่ต้องประกอบอาหารไม่ต้องเตรียมอาหาร เรากินแต่น้ำเปล่าหรือน้ำผลไม้สำหรับคนที่ เป็นเบาหวานเนี่ยนะครับต้องระวังให้ดีหรือคนที่มีโรคประจำตัวก็ต้องระวังให้ดี แต่ว่าเรามีเวลามากขึ้น เรามีเวลามากขึ้นในการเข้าเฝ้าพระเจ้าแน่นอนครับ ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการเข้าสู่เทศกาลเข้าสู่ธรรมหรือเทศกาลมหาพรตเนี่ยทำให้เรามีเวลามากขึ้น หลายคนนะครับ ต้องย้ายบ้านมาอยู่ที่คอนโดเพราะอะไรครับเพราะว่าต้องขับรถไปกลับวันหนึ่ง2ชั่วโมงใช่ไหมครับ เมื่อไม่ได้ไปกลับ2ชั่วโมงเนี่ยเรามีเวลาเหลือฉันใดฉันนั้นครับถ้าเราไม่ต้องรับประทานอาหาร เราไม่ต้องหุงหาอาหารนะครับเราจะมีเวลาเหลือในการเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างน้อยเข้ามาแล้ว1ชั่วโมง พี่น้องครับถ้าเรามีเวลา1ชั่วโมงในการเข้าเฝ้าพระเจ้าพี่น้องคิดว่า40วัน ที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับ เราจะใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นไหม เราจะได้ยินเสียง ของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าไหม เราจะได้รับการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไหมแน่นอนครับต้องมีแน่นอนจะทำให้เราสามารถที่จะตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้าได้ตอบสนองต่อพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของเราได้เข้าใกล้พระองค์ นะครับเราจะมีความขัดแย้งน้อยลงเราจะสามารถอธิษฐานเผื่อคนที่เราไม่ชอบ เราจะมีความ สามารถในการที่เราจะเข้าใกล้พระเจ้าเพิ่มพูนความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าผมยิ่งขอเชิญชวนนะครับและขอท้าทายพี่น้องว่า ขณะที่เราเป็นสาวกของพระเยซู40วันที่พระเจ้าตั้งไว้กับเรานะครับ ผมก็ทราบจาก ท่านอาจารย์ ว่าคริสตจักรที่2เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของ เทศกาลมหาพรตเนี่ย และแพร่ไปที่คริสตจักรพัฒนาแพร่ไปในหลายๆคริสตจักรของสภาคริสตจักรในประเทศไทย นี่ครับคือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องรักษาไว้ให้ดีครับ เทศกาลนี้และเราเองจะต้องเข้าสู่เทศกาลนี้ด้วยการขอบคุณพระเจ้า ด้วยการสำนึกบาปในฐานะที่เราเป็นผู้ที่ต้องดูแลรับผิดชอบถวายรายงาน
ครับจบไปแล้วนะครับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพเจ้าหลาย ความ หวังในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นและรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ข้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าข้าเสมอ พระองค์ประทับ ที่ขวามือของข้า ข้าไม่หวั่นไหว ใจข้ายินดี จิตวิญญาณข้า เปรมปรี ข้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าข้าเสมอ พระองค์ประทับ ที่ขวามือของข้า ข้าไม่หวั่นไหว ใจข้ายินดี จิตวิญญาณข้า เปรมปรี พระองค์ทรงเป็นองค์เจ้านายนอกจากพระองค์แล้ว ข้าไม่มี สิ่งดีใดเลยขอทรงพิทักษ์ข้าไว้เพราะข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าถ วายสาธุการ พระเจ้า ข้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยด้วยพระองค์ พระองค์สำแดงวิธีแห่งชีวิตแก่ข้า ตอนหน้าพระองค์ ยินดีเปี่ยมล้น อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นองค์เจ้านายนอกจากพระองค์แล้ว ข้าไม่มี สิ่งดีใดเลยขอทรงพิทักษ์ข้าไว้เพราะข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าถวายสาธุการพระองค์เป็นองค์เจ้านายนอกจากพระองค์แล้ว ข้าไม่มี สิ่งดีใดเลยขอทรงพิทักษ์ข้าไว้เพราะข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าถวายสาธุการ พระเจ้า ข้าถวายสาธุการ แด่พระเจ้า